ช้าๆไม่ต้องรีบโอ้ลุยเว้ยไปในชัดศอกในโอ ไหลเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเป็นเล่นอ่า แต้มเท่าไหร่นะกรรมการ
สี่สามศูนย์
สี่ร้อยสามสิบไม่ดีผู้ชมสิบหกนาทีครึ่งโอ้โห
ภาพไม่ชัดเหรอคะ
ยงยง
มีไม่ชัดอีกไหมคะ
เอาละขออีกร้อยหนึ่งเอ ร้อยหนึ่งก่อน เอาละกดไว้อึ๊บค่อยๆต้องลบคำสบประมาทให้ได้ศอกเขาหาว่าคืนนี้ปู่แพ้บวยแต่ผมว่าไม่น่าบวยผู้ชมเออขยับขยื่นมีผู้หญิงแค่หนึ่งคณะไปกายผู้หญิงได้ที่สอง
โบลูกอะไรอะ
แต่ปีนี้ผมไม่รู้นะอ่าไหลในชัดเบอร์แปดอีกสิบห้า
ครั้งที่สอง
เดี๋ยวผู้หญิงคณะสาม เอาละขยับเตะตามแต้มผู้ชมถ้าโชว์ก็เตะกันสุดท้าย ตั้งกันไปอีกแต่วันนี้แข่งขันสิบเจ็ดนาทีผ่านสิบเจ็ดรอบมันอยู่ที่เรานี่โอ้ยวันนี้ช้าไปหน่อยสองปักไหลโดงสองโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว
หรอคะ
สองปั๊บโอ้โหเฮ้ย
งั้นเดี๋ยวออกมาเข้าใหม่ไหมคะ
ยงแล้วนะทำเป็นเล่นไปเดือดร้อนล่ะเดือดร้อนล่ะสองดี เอาละเว้ยศูนย์สี่เว้ยเฮ้ยแม่แต้มเริ่มมาทอดสิบห้าแต้ม ไปแล้วเบอร์เล็ดเบอร์ผู้เล่นหมายเลขหก
ลูกอะไรอะ
หมาบ่วงมือผู้เล่นหมายเลขหกจิรวัฒน์รุ่งเรือง
ครั้งที่สอง
หมาบ่วงมือกอดอยู่ใบไว้กอดไว้ เออเล่ไปเล่ไปศอกดีไม่เบอร์สองพยายามอยู่หลายทีแล้ว
ภาพเสียงชัดนะคะจากนคร
ศอกไม่น่ารอด
คือตอนเนี้ย
ขอห้าแปดเอไว้หาแปด
ที่แอด้มินมันชัดอะค่ะ
เดี๋ยวยันได้
อีกเครื่องหนึ่งก็ชัดอะค่ะ
เออขยับช่วยกันแต่ละคนช่วยกันวันนี้ล่ะสภาวัฒนธรรมร่วมกับเทศบาลนครนครปฐมอ่าลุยเลยลุยเลยขยับขยื่นกับขอบพระคุณนะครับป่าสุนทรแก้วพิจิตรประธานสภาวัฒนธรรม
ใครที่ไม่ชัดลองออกนะคะแล้วเข้าใหม่นะคะ หรือว่าลองปิดเครื่องแล้วเปิดเครื่องใหม่ดูนะคะ
จังหวัดนครปฐม ท่านนายกเสรินแก้วพิจิตรนะครับท่านนายก เทศมนตรี
เพราะว่าถ้าออกถ้าออกตอนนี้มันฝ่ามันจะต่ออะค่ะ
นครนครปฐมวันนี้ก็ถือว่าจัดสรรงบประมาณมาให้
มันก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
ทำการแข่งขันนี่นะครับวัฒนธรรมประกบกับกีฬาไทยถือว่าควบคู่กันไปผู้ชมวันนี้นะเดี๋ยววันนี้ผู้มอบถ้วยรางวัลนะครับคุณ
ดูได้ไหมคะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้จริงๆยังไงเดี๋ยวแอดมินออกแล้วเข้าใหม่ให้ค่ะ โก
อนิรุตนะครับสุตโกผู้ชมหัวหน้าฝ่ายใช่ไหม อ่าหลายๆท่านวันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่หมาบ่วงสิบห้า
โก โก ห้วยปูเอาแล้ว
มาเลยมาเลย
ก็ติดข้างบนนู้น
เอาละตั้งไว้
ไปพังร้าน
สองยี่สิบ
กระทุ้งกันอยู่
เออค่อยๆห้วยผูครับอย่าเอาไม้ฝาดไปกระทุ้งเต็นท์เขานะ เออไอ้ปูนโอ้โหที่ซ้อมเยอะแยะไม่ซ้อม โอ้โหผู้ชมเอ้ย ซ้อมเตะตะกร้อขึ้นไปบนหลังคาเต็นท์เอาไม้ทิ่มเขาใหญ่เลย เดี๋ยวมึงจะไม่คุ้มกันไอ้ปูนนะเออปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป เอาละช้าไปสวยละ โอ้โหสิบเก้านาทีเสร็จเฮ้ยแต้มมันมันน้อยจริงเว้ยเฮ้ย
ป้า ป้า
เออขยับ เอาละตั้งไว้ แปะกลับไปดี ไหลช้าไว้ช้าไว้ ข้ามกลับมา ไหลกลับไปผู้ช่วย อ่าสวยนะ สองยี่สิบคะแนนครับสอบไปได้สองครั้งที่หนึ่ง
เอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกแล้วเดี๋ยวมาเข้าใหม่นะคะเดี๋ยวแอดมินลองบูตเครื่องแป๊บหนึ่งค่ะ
เอลุยเลยไว้เอไว้ กดเข้าไปอีกหนึ่งศอกมา
เดี๋ยวมาเข้ากันใหม่นะคะสักครู่นะคะ
ศอกกลับไป ค่อยๆเก้าร้อยขอแต้มเดิมกันแล้วกันเก้าร้อยสามสิบขอแต้มเดิมนะพี่กบนะศอกยี่สิบโอ้โหขยับ เอาละผู้ช่วยโอ้โหเป็นดีเป็นดีช้อนก็ไปสิบแต้ม ลูกหน้าเท้าครั้งที่หนึ่ง มายาวไป ไหลลอยไว้ ยังไงกบยังไงหัวหน้าหัวหน้าฮือปากก็ไปเชฟสวัสดีครับหัวหน้าอูไตหาลูกแรกเลย ดูครับผู้ชมเอ้า แป้มาได้มาได้ไหลโอ้โหเบอร์ห้าเริ่มแล้วเว้ยเบอร์ห้าเริ่มแผ่นดินไหลครั้งที่สอง อีกใบหนึ่งครับผู้ช่วยนิรุต ไหล เออโอ้โหนิดเดียวนิดเดียวแปะกลับไปแปะเข้าที่เลยผู้ชมนั่งได้เลยนะตามอัธยาศัยวันนี้อ่าตามสบายตามสบายวันนี้นะครับขอเชิญเชิญนะครับทุกๆท่านก็ถือว่า วันนี้เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยผู้ชมผู้ชมนี่แหละนะก็ถือว่ามีนักกีฬามาทำการแข่งขันให้ดูให้ชมกันต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดยินดีต้อนรับนะครับสำหรับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นผู้ติดตามหรือว่าผู้ชมนะครับวันนี้ก็ขอเชิญเชิญนะครับใต้ร่มไม้ชายคาก็ตามอัธยาศัยวันนี้ทางคณะกรรมการก็ยินดีต้อนรับดูฟรีชมฟรีครับงานมหาธีรราชเจ้าลำลึกที่จังหวัดนครปฐมจบจากงานมหาธีรราชเจ้าลำลึกก็จะเป็นงานผลไม้โอ้โหนี่ก็เทศกาลนะของที่องค์พระนครปฐมโอ้ยาวเหยียดเลยผู้ชมแต่ก็ก็สนุกอของกินก็อร่อยหมาอ่วงมือไปซื้อหากันได้ส่วนเซปักตะกร้อจบยังพี่ลมด้านนู้นยังอยู่นะโอ้โหเซปักตะกร้ออยู่ด้านโอ้โหสิบห้าแต้มไล่ผู้เล่นหมายเลขห้าเต็มครั้งสุดท้าย ได้แต้มได้แต้มเมื่อกี้ผมสาวเสี่ยงไปแล้วนะพี่บรมอ่าสิบคะแนนครับหัวหมายเลขเจ็ดครั้งที่สองเกี่ยวกับสถานที่จัดการแข่งขันนะผมบอกเลยนะพี่ลมนะถ้าพี่ย้ายไปตรงนู้นผมไม่รับผิดชอบความปลอดภัยของพี่นะเพราะว่าผู้ชมที่นั่งอยู่เนี่ยใครอยากให้เตะที่นี่ตบมือหน่อย ใครอยากเตะตรงโน้นลุกขึ้น ไม่มีอ่ามีไอ้โกคนเดียวแต่มันไม่ได้เล่นให้ใคร อ่าผมไม่รู้นะพี่ลมนะผมไม่ได้เตรียมมือด้วยผู้ชมเขาตบมือกันเองอ่า โอเคนะปีหน้าก็น่าจะอยู่กันตรงนี้แหละ เออขยับมันเป็นตำนานไปเลยพี่ลมเชื่อผมนะที่ตรงนี้นะอ่าที่ตรงนี้โอเคนะอ่า ถ้าพี่จะให้ผมย้ายไปตรงนู้นนะพี่ต้องเพิ่มงบมาให้ผมอีกสามหมื่น ผมจะไปใครไม่ไปผมไม่รู้นะแต่กูไปแน่เพราะให้เยอะฟางไง
ชัด ชัดเจน ชัดเจนยังคะ ชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
เออขยับเอาตรงนี้โอเคผมตกลงกันนะตรงนี้เลยปีหน้าเหมือนเดิม
น่าจะเป็นที่
อ่า โอเคปรบมืออีกสักครั้งผู้ชมปีหน้าดูกันตรงนี้
พอมัน อัพ iOS ตัวแบบตัวใหม่อะค่ะ
เอ อ เอาไว้ผู้เฒ่าผู้แก่ตบมือดูด้วยครับว่าท่านอยู่ถึงหรือเปล่า
พอเครื่องร้อนแล้วมันจะ มันจะเหมือนเอออะค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวก็น็อกกลางอากาศแล้วก่อน
แต่ว่าได้แล้วเนาะ
เออโจ้มาบวกสิบห้าใช่ไหมก๊อต
สวัสดีค่ะพี่โต้งทายา
อ่ามาบวกเต็ม เอาละไว้ก๊อตไว้ลุยเลยไว้ลุยเลย
ใช่ค่ะทีมแรกค่ะ
เอาละที่ตะดี
ทีมพี่กี่ต่อจากทีมนี้ค่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ค่อยๆค่อยๆ
ไลฟ์มันหลุด
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบสิบคะแนนหัวเบอร์แปดเต็ม ยาวไปยี่สิบหกนาทีครึ่ง ยี่สิบหกรอบครึ่งเอาละไว้ค่ำคืนนี้ละดูกันเอารอบชิงชนะเลิศ
ได้ปะคะ
บอกกันต่อไปด้วยนะผู้ชมนะว่าวันพรุ่งนี้ยังเหมือนเดิม
ชัดแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ที่ตรงนี้มาตามสัญญาผมบอกเลย
เดี๋ยวถ้าไม่ชัดยังไงบอกได้นะคะ
สี่คณะ สิบคะแนนครับลูกหน้าเท้าหมายเลขสามได้แต้ม ไปเลยยาวไปยาวไป เสปักถ้าจะย้ายมาทางนี้ก็ดูที่นะพี่บรมนะแต่ลอดบ่วงตรงนี้นะสิบคะแนนหมายเลขเจ็ด
แปลใช่ไหม
อย่าลืมไหว้อย่าลืมไหว้เอออย่าลืมอย่าลืมอะไรเข้าต้องไหว้ศีรษะปากก็ให้ได้ง่าย
หัว หัวเต็ม
มาแล้วครับหัวเต็มไอ้ช่อนกระทุงโอ่งผู้ชมล่อโอ่งแทบแตกเลยไหลโด่งโด่ง
สวัสดีค่ะพี่ลิ
อือพึบอ๋อมันต้องคู่กันในออส
ขอบคุณนะคะแต่ถ้าไม่ชัดหรือว่ายังไงแจ้งได้เลยนะคะ
สอก ชัดโอ้โห ของแถมเลยไปกับไปนะก๊อฟ
บางทีถ้าเครื่องมันร้อนแล้วมันก็จะรวนนะคะ
เอาละเช้าไหม
แต่เมื่อกี้พอดีเปิดอีกเครื่องหนึ่งแล้วมันไม่เป็นไม่แน่ใจ
ไหลเยี่ยม ไปกับไปในโอ
ขอประทานอภัยด้วยนะคะ
สอกลูกเดียวเอ
ตอนนี้แต้มอยู่ที่หกร้อยแปดสิบห้าค่ะ
สอกคนละหนึ่งลูก ไปช้าไปช้าไป
กี่นาที
หกร้อยแปดสิบยี่สิบแปด นาทีพันเหลือสิบสองรอบ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสิบสองนาทีนะคะ
สิบสองนาทีสุดท้าย ไม่เสียหายพี่กบแต้มถือว่าดีเลยขึ้นเจ็ดร้อยโอเคเลยเนี่ยเนี่ย
คะแนนอยู่ที่หกร้อยแปดสิบห้าค่ะ
มือใหม่เหมือนกันทุกคณะผู้ชมรับประกันครับสิบนาทีสองร้อย
ไปค่ะพี่ พี่สนจะ
สู้กันเก้าร้อย
วังน้ำขาวมีตะกร้อตั้งแต่วันที่ห้าถึงวันที่เก้า
อีกแล้วครับท่านโอ้โห ดักหน้าเท้าไว้
แต่พี่โกศลเข้าไปวันที่หกนะคะ
เออ ค่อยๆใจเย็นใจเย็นแปกลับไป
หกเจ็ดแปดเก้าเพราะวันที่ห้าจะมีประเภทกอที่นี่ค่ะ
สิบคะแนนครับหมายเลข ผู้ช่วยที่รุดเบอร์ห้า
ห้า ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองเอาไว้แปรอย่ามองข้ามแปรอย่ามองข้าม
พี่สนจะเข้าได้เข้าไปวันที่หกี
ไหล ด สิบห้าลงอย่างเดียว
ไหลเต็ม
ไหลเต็มครับออดแอดลุยแล้วไว้ออดแอดไว้สี่จะอีกสิบอ้าวเอาไว้เอาไว้
ครั้งที่หนึ่ง
หัวเข้าหัวเข้า หัวครั้งที่หนึ่งหมายเลขสามเรียบร้อยไว้เสิร์ฟอย่างเดียวตะกบเสิร์ฟอย่างเดียวอย่าไปโต้นานอย่าไปโต้นานเออนครปฐมสองคณะช่วยกันวันนี้แบ่งซีกเตะเลยผู้ชมภูธรปะทะนครบาลอ่า นี่นี่ภูธรสองคณะห้วยภูกับปู่แพ แล้วก็นครบาลก็ต้องนู่นเลยครับแต่ก็หญิงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวด
หัวเต็ม
วันนี้ละหม้อระเบิดละหัวเต็มหมายเลขสามเข่าเปล่า แปรกันไปก๊อตช่วยกัน ดีช้าไว้โอ้โหเจ็ดร้อยเศษแล้วผู้ชมได้นะพี่โอนะหลักพัน
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
พันแต้มเอาไปห้าร้อยไม่ต้องคิดมากวันนี้
คะแนนอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ
เอาละตั้งไว้ โค้งยี่สิบ เอาละตั้งกลับมา
วันนี้สี่ทีมนะคะ
ช่วยกันประคับประคองไว้
เข้าชิงมาทั้งหมดสี่ทีม
เร็ว เหลือประมาณสิบนาทีเศษ
เดี๋ยวคณะต่อไปเป็นเทศบาลห้วยภูนะคะ
ไหล เสียดายผู้ชมตั้งไว้
และต่อจากเทศบาลห้วยภูจะเป็นตะกร้อผู้หญิงนะ
แต่ผู้ช่วย เร็ว ขอเก้าร้อยเหมือนเดิม
สโมสรสำนักงานตำรวจ
เก้าสี่เก้าสี่ขอขยับมาลูกเดียววันนี้
วันนี้มาผู้หญิงล้วนเลยนะคะเจ็ดท่านผู้หญิงล้วนเลยนะคะ
โค้งยี่สิบ
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เอาไว้ก๊อตไว้
ตะกร้อผู้หญิงจะ
นานไปไว้ก๊อตไว้
ทำคะแนนได้เท่าไหร่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ก๊อตนานไปไว้ หนึ่งสองจับมาเริ่มใหม่เริ่มใหม่สิบนาทีสุดท้าย เจ็ดร้อยเท่าไหร่ครับหัวหน้าเจ็ดสี่ศูนย์โอ้โหแต้มโอเคนะผู้ชมโอ เค เอาละตั้งกลับไป ไม่ต้องถามหรอกสมปองว่าใครก็ไปไหนเอาทีมเราให้รอด ไล่ก็ไปสิบห้าแหมถามไอ้นั่นไอ้นี่ไปไหนข้ามกลับไปอีก เออแหมทีมจะได้แชมป์มั้งถามชิบหายเลยดักขึ้นไปอีกดี แปลกลับไปค่อยๆค่อยๆเออ จับเอาละไว้เผื่อไม่แน่นะเก้าสี่นะเออแต้มเดิมเก้าสามจะลบสถิติได้ไหมเหลือ เก้านาทีกับสิบห้าวิ มาแล้วเว้ย ยังไงผู้ช่วยช่วยหน่อยกระตุ้นกระตุ้นเออเร็ว มาแล้วนะมาแล้วนะกบนะเล็งให้ดีเหลืองหันพอดีหนึ่งสองสาม
อ๋อวันนี้ไม่ได้มาดูลูกออก
ไหล
อ๋อดูในไลฟ์สดได้เลยค่ะ
ปักโอ้โหบิดอีก
ใครถ้าไม่ได้มารับชมที่สนาม
ยุ่งแล้วไว้เอไว้
รับชมในไลฟ์สดได้เลยนะคะ
ขยับ ไม่ถึงเก้าร้อยบวยแน่นอ
เดี๋ยวงานไหนถ้าเกิดมีแล้วเราไลฟ์สด
นผมบอกให้ วันนี้ผู้หญิงล้วนไม่มีผู้ชายปน
เราจะแจ้งทางหน้าเพจนะคะแต่บางงานถ้าแอดมินไม่ว่างไปไลฟ์
ผมบอกเลยนะผู้หญิงเอาชุดใหญ่มาเลยผู้ชม
ก็
ชุดดุชุดเอาตาย
จะไม่ได้ชมกันนะคะ
วันนี้
บางงานแอดมินก็ติดธุระนะคะลูกไปเรียนเหมือนกันค่ะ
เองยุ่งละ แปดรอบครึ่งสิจ๊ะเออแค่นี้ก๊อตมึงทำไม่ได้หรอกวะหัวครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่งโอ้โหหัวครั้งแรก
ใครใครไม่ว่างรับชมในไลฟ์สดได้เลยนะคะ
เอาวะก๊อตมา ขอแข็งแข็งดิก๊อตไว้
ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมไลฟ์สด
เอ้ยช้าไว้โอ้โหมึงยอมรับมาเลยไปเมื่อวานมึงปี้มาใช่ไหม
กดไลค์กดแชร์อันใหม่ให้ด้วยนะคะ
เอ๊ะกูรู้
เดี๋ยวบางท่านไม่รู้นะคะ
ยิ้มยิ้มสอง
พอดีเมื่อกี้มันหลุดแล้วเราต่อใหม่นะคะ
โอ้โหช้าไว้ สองค่อยๆแม่วันนี้ข่าวกูรู้แรงข่าวกูแรงเออดักหน้าเท้าไว้ ตั้งไปกับไป สวยค่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยุ่งไว้เฮ้ยแปดนาทีสุดท้ายเหลือแปดรอบดี แป้เอาละวะ ไหล เยี่ยมโอ้โหไม่คิดจะเตะโดนบ่วงกันมั้งเหรอวะเออเอา เออช้าๆ แป้ลอยไว้ สองเอา
อันนี้เป็นคณะแรกนะคะเหลือไม่ถึงสิบนาทีแล้วนะคะ
โอ้โหดูครับผู้ชม ผมว่าบ่วงใหญ่แล้วนะเตะยังไม่ถูกเลยก็ดูดิเอา
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่
เอาเอาเฮ้ย
เจ็ดร้อยห้าสิบคะแนนค่ะ
เฮ้ย กูว่าแกะบ่วงออกเถอะไปเอ้า เออมันทิพายเลยหาไม่โดนบ่วงเลยโอ้โห เรามาบ้าหรือเปล่ามานั่งดูกันอยู่ได้ เออกลับบ้านเถอะไป ดูมันเออช้าไว้ สวยเออเธอแค่นี้ละ โธ่ลมก็ไม่ได้แรงเลยผู้ชมเฮ้ยนิ่งเลยช้าๆ เอาละตั้งไว้ เจ็ดนาทีสุดท้าย อ่าเจ็ดนาทีสอง
แปรมีหนึ่งกับแปดเต็ม
อึ๊บ สองเบอร์อะไรนะ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์แปดแปรเต็ม
หนึ่งกับเบอร์หนึ่งกับแปดแปดเต็มที่เหลือได้แต้ม
แปด
เอาละไล่สิบห้าแต้มแค่นี้แค่นี้
ครั้งที่สอง
เบอร์สองเต็มยัง เบอร์สองแปดเต็มยัง
โอ้ยไม่มีเบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์สองเบอร์สองพับเพียบ
สองกับแปดแปรเต็ม
สองกับแปดแปดเต็มไอ้เบอร์สองหันมาถามเลยสอกเต็ม
บอกเบอร์ผิด
แบบนี้สุดท้ายสอกเต็ม
ตอกเต็ม
เอาไว้เอช่วยกันโอเวลาเยอะเชื่อผมหมาบวงสิบห้าเอลอยที่เอไว้ เหลือประมาณหกเจ็ดนาทีได้สอง แปดร้อยแต้มดี สองโอ้ยังไง อย่าทำเป็นเล่นนครปฐมเสือป่าราชาไว้
สวัสดีค่ะคุณชาลีสนะคะ
ว่าไง สอง เร็วโดงโดงเอ้ยเอา สองพึบโอ้โหสบายผู้ชมอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วหกนาทีสุดท้ายหกนาทีขอร้อยห้าสิบผมขอแล้วกันหกนาทีร้อยห้าสิบไหวไหมหกนาที หมาบอกมือเอยังไงเว้ยเอเว้ย ลอยอย่างเดียวเว้ยเอเว้ยขอหน่อยมาสองปากเข้าไปเต็มครั้งสุดท้าย
สองเต็ม
แปดร้อยยี่สิบมาเลยเอาดักตั้งไว้
ไม่มีเน็ต
แปดลูกเข้าไปก่อน
เน็ตมันหมดเลยไว้ก่อน
ได้ได้ได้ขอแปดลูกเวลาก็ดีแต้มก็ได้ผู้ชมมากดเอาที่กดไว้ ไหลเยี่ยม ได้ไว้ได้ไว้เวลาไล่ตูดแล้วผู้ชมคณะต่อไปเตรียมตัว ไป คณะต่อไปลงสนามเข้าแถวเลยนะครับประกาศรายชื่อวอร์มสองนาทีเหมือนกันทุกคณะวันนี้รวบรัดรวบรัดเพราะว่าเดี๋ยวประมาณสามทุ่มเศษวันนี้ผอ.กองจะมามอบรางวัลให้กับนักกีฬาที่เข้ามาชิงชนะเลิศสี่คณะถือว่าท่านเป็นทีมที่เก่งที่สุด ในบรรดารอบคัดเลือกประเภทมือใหม่สิบฝาคณะวันนี้ถือว่าเราพัดเจอไรหรือว่าคัดเฟ้นกันมาอ่าเจรไนกันมาอย่างดีไป ท่านถือว่าสุดยอดแล้วครับที่เข้ามาชิงชนะเลิศแชมป์วันนี้สิบคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขสี่
ครั้งที่สอง
ได้แต้มห้านาทีสุดท้าย
แปลพี่โอครั้งที่สอง
ไปครั้งที่สองนะโอ้สองไม่ไว้ชัดไว้ ได้ข่าวว่าห้าหกทีสามลูกวันนี้ไม่มีเลยไงเออศอกดี ก็บอกว่าศอกถ้าชัดจะศอกต้องให้ตะแปะหันไปทางอื่น ถ้าตะแปะเล็งอยู่จบข่าวอ่า ตุแปะไม่เชื่อลองหันไปข้างนอกดิดักไว้ ศอก เอ้ยเอาละใกล้นะ แปะกลับไปผู้ช่วยขอเก้าร้อยสามสิบราคาเดิมใครจะแซงก็แซงไปถ้าใครไม่แซงเราแชมป์ได้นะผมบอกเลยมือใหม่สูสี หมาบวงสิบห้าเต็มครั้งสุดท้าย
เต็ม แปลไง
เอาไว้เอาไว้ลุมเลยทีนี้รู้เนี่ยลุมเลยนะสี่นาทีสุดท้าย
แปลไง
สี่นาที เอาไว้เอาไว้ช่วยกันคึกคักหน่อยสิบปูแพ้ เออโอ้เอาไก่นะไก่นะขยับ ไปสิบคะแนนสองโอ้โหเฮ้ยเอาละช้าไหม แปดร้อยสี่สิบห้า สี่จักเน็ตก๊อตไหล เออสิบห้าแต้ม
ไหลเต็ม
เต็มครั้งสุดท้าย
แปรสองใบ
มาแล้วไว้แปดสองลูกเสียกบ แปดโดดมาแปดกับไป ติตะกอดใจเย็นไว้ก่อนโว้ย มันหนาวหมดเรื่องไป สามสิบแต้มกำลังจะพูดอยู่พอดีมึงซ้อมมาเพื่อ มาหนาวเอาละโว้ย สอกกอดไว้กอดเออมึงดักไว้นะโดดมะนาวนี่นะดักหัวไปก่อน
ตัวอื่นดัก
เร็ว
ตัวอื่นต้องดักแปร
โอ้โห สามนาทีสุดท้าย ข้ามบวงมือเอประคองไปเอไว้อีกกอดอีกสองลูกเอาอีกสามสิบให้ได้ อีกหกสิบแต้มยาวเลยก๊อตพอพอแชมป์เลยนะถ้าเข้า แปรตอดไปเรื่อย สีซักไม่เว้ยเฮ้ยศอกเอ้ยอย่าทำเยี่ยงนั้น ศอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โก
เอาละเว้ยพันแต้มห้าร้อยมีไหมมีไหม
โก โก
เออปากก็ให้ ลงอะไรบังเบอร์สองเต็มเลยแปร
ครั้งที่หนึ่ง
เอาละวะคำที่หนึ่งแปร
แปรเหลือ
มะนาวเอ้ยโอ้โหให้โดดดีจับจับ
แปรเหลือเจ็ดลูก
เนี่ยมะนาวได้เสียผู้ชม ซ้อมมะนาวอย่างเดียว
แปรเหลือเจ็ดลูก
เอาละตั้ง มะนาวโอ้โหโดดดีผู้ชมแปรเหลือเบอร์อะไร ช้าไหม
ก็เต็มอยู่สอง
ข้างห่วง
สองกับแปดเต็มที่เหลือเหลือ
สองกับแปดแปดเต็มที่เหลือได้เต็ม เหลือสอง นาทีสุดท้ายเก้าร้อยแต้มโอ้โหทำไมมันสนุกอย่างนี้ปีนี้หมาเปล่าจัดเร็วมะนาวสองลูกป้องป้องป้องวัดไปเลยซื้อไปเลยมะนาว
แปด
เร็วเอาเว้ยกบเอาอะไรกบเอาเลยหนึ่งสองสาม
แปด แปดแปด แปด
แต่ เหมือนเดิม
เก็บแปด
หนึ่งสองสามแต่ โอ้มันยิบหวายเลยเอ้า
เก็บแปด
แต่ จะชนะได้ยังไง ใจเย็นใจเย็นเอาละเว้ยใจเย็น มาได้ หน้ามดหลุดอีกรอบครึ่งเอาละตั้งแต่ เออได้ได้ จัดสองลูกโอ้โหเก้าร้อยแล้วสองโดยสองลูกจบไอเอป้องไปไอ้ก๊อตโดดมาเออสามสิบ
แปด
เอาละช้าไว้เร็วตอดไปตอดไป ตอดไปก่อนสองไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้ายรอบเดียว จับนาฬิกาเตรียมอมนกหวี เอาแล้ววะวันนี้เราเบิ้ลฟ้าผ่าตอนฝนไม่ตกดอกเฮ้ยลูกเดียวลูกเดียวแชมป์เลยลูกเดียวแชมป์เลย อ่าลูกเดียวแชมป์เลย เอาละเว้ยเอาละนครปฐมสู้สู้เอาละเว้ยทีนี้ดวงใครดวงมันละ ต่อเอ้ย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 สามสิบวิสุดท้ายสามสิบวิ อย่าเก่งอย่าเก่งเดี๋ยวขาดใจตายลอยไว้ เร็วสิบห้าวิโอ้โหเว้ยเฮ้ยเอา
แปด
มะนาวไอ้นี่ก็โดดเอาละสิบวิขอลูกเดียวก็จับเออเออเอาเลยเว้ยนอนนอนลุกดิโอ้โหนอนอยู่ได้มันไม่ใช่ที่บ้าน หมดเวลา โอ้โหไอ้ก๊อฟมึงคิดว่าที่บ้านเนี่ยมึงเสือกนอนเนี่ย โอ้โห แม่มึงนี่ก๊อตการละครจริงๆอ่ะสรุปผลการแข่งขันนะครับทีมสิบปูแพ
ทีมสิบปูแพรทำคะแนนไปได้เก้าร้อย
รอบชิงชนะเลิศ ทำคะแนนได้เก้าร้อย
แปดสิบคะแนนนะคะ
แปดสิบคะแนนปรบมือดังๆนครปฐมเสือป่าราชานี่เป็นไงสุดยอดสุดยอดโดนไปสามมะนาวแม่วันนี้ happy ending เอาละวันนี้เดือดร้อนผมบอกให้ทุกคณะละแต่อย่างนี้ อ่ะเข้าแถวเลยครับหมอ เดี๋ยวประกาศรายชื่อ warm สองนาทีทานน้ำก่อนทานน้ำก่อนเออก๊อตกินน้ำก่อนมึงเติมพลังเยอะๆ
เก้าอี้มีคนนั่งมา
โอ้โห ชุดเดิมเลยนะนายกนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่า เข้าเหมือนเดิมไม่พันในกี่นะบอกไว้ก่อนค่ำคืนนี้อ่ะครับผู้ชมต่อไปก็นำผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรับชมรับฟังการแข่งขันตะกร้อลอดห่วงรอบชิงชนะเลิศ
พรีเซนต์
คณะที่สองของค่ำคืนนี้เมื่อคืนนี้ทำคะแนนเข้ามาเป็นอันดับที่สาม เก้าร้อยสามสิบห้า ตัดทิ้งนะครับเริ่มที่ศูนย์ศูนย์รายนามผู้เล่นของทีมเทศบาลห้วยพลูรายนามผู้เล่นหมายเลขหนึ่งท่านนายกณรงค์ชูลาศรี หมายเลขสองครับคุณลุงอรุณช่างสุวรรณ หมายเลขสี่คุณไพศาลชูลาศรี หมายเลขห้าคุณสิริศักดิ์เจริญสุข ผู้เล่นหมายเลขหกคุณอำนวยพุกสุริยะวงศ์ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดคุณธวัชชัยบรรมี ผู้เล่นหมายเลขแปดคุณสมปองพันผาวอมสองนาทีเชิญจ้าวอมไปเลยครับสองนาทีฟังเพลงเบาๆไปก่อนครับสองรอบ
คะแนนเก้าร้อยแปดสิบค่ะไม่ชัดอีกแล้วเหรอคะ
ทำไมไลฟ์อยู่กับพี่แม่
มันร้อนเครื่องมันร้อน หลุดอีกแล้วเนี่ย มันสะดุด เครื่องค้างอีกแล้วใช่ไหมคะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนมากด้วย ภาพเสียงเป็นไงมั้งคะชัดไหมคะตอนนี้ ชัดนะคะ อ๋อโอเคค่ะ มันค้างเป็นบางครั้งใช่ไหมคะ เครื่องน่าจะร้อนค่ะ อืมเอาไงดี หรือจะออกแล้วมาเข้ากันใหม่คะแต่ก็ยังไม่เริ่มออกแล้วมาเข้ากันใหม่แล้ว